คณะบุคคลต่างๆไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ตลอดทั้งวันวันนี้ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชมีประชาชนและคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานพร้อมนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีอาทิคณะผู้บริหารอาจารย์สมาคมศิษย์เก่าและสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดินแดงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายทหารชั้นนายนาวานรุ่นที่ 6 โรงเรียนพลาธิการทหารเรือสำนักบริหารงานกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำนักกีฬาที่ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2012 ณ กรุงลอนดอนเกมส์ประกอบด้วยนางสาวชนาทิพย์ซ้อนขำนิสิตชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งได้รับเหรียญทองแดงจากกีฬาเทควันโดและนางสาวธัญพรพฤกษากรนิสิตชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งผ่านเข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายชิงชนะเลิศยิงปืน 25 เมตรบุคคลหญิงพร้อมด้วยผู้นำนิสิตชมรมกีฬาสโมสรนิสิตจุฬาร่วมถวายพระพรตลอดจนชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรมและคณะกรรมการบริหารอาคารสุขุมวิทพลาซ่าพร้อมด้วยตัวแทนชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะพักสักครู่ช่วงต่อไปรับชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศวันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ